อยากให้บ้านเราเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์ ผู้เจ้าบอกให้ไปนั่งสมาธิ เจริญฌาน1 2 3 4ใครเจริญฌาน1 2 3 4นั่งสมาธิณที่ใดผู้เจ้าบอกสถานที่นั้นเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์ เจริญแน่นอน รุ่งเรืองแน่นอน อยากให้ร้านค้าเราค้าขายดีรุ่งเรือง เจริญสมาธิที่ร้านค้า นะเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์เดี๋ยวลูกค้ามาเอง สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม และกรรมที่จะส่งผลในทิฏฐธรรมคือในปัจจุบันคือสมาธิ8ระดับ ผู้เจ้าตรัสไว้ตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไป ปฐมฌานทำยังไงแค่ละอกุศลให้ได้ อกุศล3อย่างกามพยาบาทเบียดเบียน ยมละให้ได้รีบละรีบทิ้ง นะ แล้วมาตั้งจิตไว้ในกาย ลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งผู้เจ้าบอกภิกขุทั้งหลาย ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้ เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ทำแค่นี้